จัดสร้างที่1 ล้านเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแจกทาน ของวัดตะโกนะครับ วัดตะโกจัดสร้างเองเลย นะครับผม เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่ครับ ทรงเดียวกันกับรุ่นชนะจนนะครับ ปี56นะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อรวยปาสาธิโก และผู้ที่ชื่นชอบในวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเอก ตาเทพนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู เหรียญแจกทานครับ เหรียญแจกทาน รุ่นรวยร้อยปีครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่ครับ ทรงเดียวกันกับ รุ่นชนะจนนะครับ ปี56นะครับ ขนาดเท่ากันเลย นะครับ วัดตะโกจัดสร้างนะครับ ปลุกเสกในวาระเดียวกันนะครับ กับรุ่นรวยร้อยปีนะครับ ชื่อเหมือนกันนะครับ ปลุกเสกที่พระธาตุเจดีย์นะครับ มงคลสิทธาจารย์ ที่ประดิษฐานสรีระสังขารนะครับ ของหลวงพ่อรวย พิธีดีนะครับ พิธีใหญ่ นี่นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ วัดตะโก สร้างอนุสรณ์นะครับ100 ปีหลวงพ่อรวย นะครับ ถวายภัตตาหารนะครับ พระภิกษุสามเณรนะครับ เรียนพระ ปริยัตินะครับ ปริยัติธรรมนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่วัดตะโกนะครับ แล้วก็สมทบทุนการศึกษา พระ ปริยัติธรรมนะครับ แผนกบาลีนะครับ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟของวัดตะโก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ วัตถุประสงค์นะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะพระกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ทรงเหรียญนะครับ ชนะจนเลยนะครับ ถ้าดูข้างหน้านี้ครับ ข้างบนนี่หลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับ วัดตะโกนะครับ เหมือนเลยนะครับ นี่นะครับ รูปดอกไม้ตรงนี้เหมือนเลยนะครับ เหมือนกับรุ่นชนะจนปี56เลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ แตกต่างที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นรุ่นรวยร้อยปีนะครับ เป็นชื่อใหม่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปีพศใหม่นะครับ เป็นปีพศ2565นะครับ แล้วก็ยันก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ แตกต่างกันที่จุดนี้ครับ จุดนี้ของปี56จะเป็นรูปตัวไก่นะครับ
สัมพุทธชิตะ
แต่ปีนี้จะเป็นรูป
สัจจานิ
เป็นเลขร้อยปีนะครับ
พระพุทธชิตา
ไม่เหมือนกันนะครับเป็นเลขร้อยปีนะครับ
สัพพโส
ตรงนี้
สัมปโต นรตมัง มหาลา
ส่วนด้านหลังนะครับหูเหรียญจะไม่เจาะนะครับ
ภวันตุเม
จะเป็นรูปดาวตรงนี้ นะครับ
สาธุ สา
ความแตกต่างนะครับของปีล่าสุดปี65หูเหรียญจะไม่เจาะนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ลักษณะของเหรียญนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการดูพระแท้ครับของหลวงพ่อรวยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ดูที่ความคมชัดกันก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับความคมชัดของใบหน้านะครับ ของใบหน้าดวงตาลึกนะครับ รอยย่นตรงหน้าผากนะครับชัดเจน เส้นผมของหลวงพ่อนะครับ ต้องติดเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นเส้นตรงๆไม่ใช่นะครับของปลอมทันทีเลย นี่นะครับ จมูกโด่งนะครับความคมชัด ตรงลำคอ ที่เป็นจุดเล็กๆนะครับ ต้องคมชัดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ นี่ต้องเป็นตัวเรียวตั้งๆขึ้นมา ลักษณะแบบนี้นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ต่อไปผิวเหรียญครับ ผิวเหรียญต้องเรียบตึงนะครับ ผิวเหรียญต้องเรียบตึง ไม่มีเส้นขรุขระไม่มีรอย ต่างๆนะครับ นี่ นะครับ แต่ถ้าเป็นของปลอมก็จะเป็นออกบวมๆนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็จุดตายเลยนะครับตรงนี้ รุ่นชนะจนก็มีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตรงจุดที่ต่อกับหูเหรียญ กับตัวเหรียญนะครับ จะเป็นขีดเล็กๆตรงกลางลงมา นี่นะครับของปลอมจะเลียนแบบได้ไม่เนียนครับ แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำครับบางเหรียญก็ไม่มีครับของปลอมนะครับ นี่ ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญ นี่ มีรอยตัดของบล็อกพิมพ์นะครับ นี่นะครับ วิธีการดูพระแท้ แล้วก็ มาดูหลังเหรียญกันต่อเลยครับ นี่นะครับ ชัดเจน ตัวอักขระเลขยันต์ ต้องเป็นเส้นนะครับเรียว แล้วก็ยกสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับ รุ่นรวยร้อยปีนะครับ เป็นตราสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ เลขโค้ดนะครับของรุ่นนี้นะครับ ของปี65นี้นะครับจะเป็นเลขโค้ด เลเซอร์นะครับ นี่ครับพระรุ่นใหม่นะครับเป็นเลขโค้ดเลเซอร์นะครับ398013นะครับ ผิวเหรียญนะครับเรียบตึงนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงไม่มีรอยขรุขระขอบเหรียญ เรียบตึง นะครับ โค้ดที่เป็นเลขร้อยตรงหูเหรียญนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นรูปดาวล้อมรอบแล้วก็จะมีเลขร้อยอยู่ตรงกลาง นะครับนี่คือชัดเจน ต้องเป็นแบบนี้ลักษณะนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับวิธีการดูพระแท้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับผม จัดสร้างที่1 ล้านเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแจกทาน ของวัดตะโกนะครับวัดตะโกจัดสร้างเองเลย นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลและวิธีการดูพระแท้นะครับ ของรุ่นรวยร้อยปีนะครับวัดตะโก ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเล็กๆน้อยๆครับในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ส่วนคลิปต่อไป จะเป็นรุ่นไหนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ